สวัสดีพี่น้อง พี่น้องมามามาเมื่อนี้จะพามากินหอย <laughs> ใครเอ่ยอยากกินหอย มาเด้อ <laughs> ผู้ลังก้นกินหอย หอยสดๆเด้อ หอย นางรม หอยนางรมพี่น้อง นี่ กินสดๆ น้ำจิ้ม คือน้ำลายขาดแล้ว <laughs> น้ำจิ้มตำบักพริกซีฟู้ดคือเก่า แล้วก็บักนาวพี่น้องบักนาวบีบใส่กระแซบสดๆพริกเผาก็มีแต่บ่เอาเพราะว่าพริกเผาไม่หวานบ่ค่อยมักหวาน แต่ว่าคนบอกมักคำหวานเยอะ <laughs> เบิ่งแต่เล็กตัวหน่อยวะ <laughs> กระถิน พี่น้องมะเกษตรนะที่ปลูกต้นนั่นน่ะต้นที่ข่อยถ่ายเบิ่งข่อยเอาขอได้เฮียนแล้วมันปงข่อยตัดออกหมดแล้วมันปงมาได้ซำนี้ อันนี้สาระแหน่มีสาระแหน่มาสิพามากินเด้อพี่น้องเด้อมาพาพี่พาน้องมากินมากินเด้อผู้ใดบ่กินดิบ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องหอยนางรมให้สุกก็ได้พี่น้องมึง มึงหน่วยบักนาวเขาไปพอบักนาวหน่อยก็แลนใส่เลยน้ำลายหลายเห็นบ่บีบกับหูว่าน้ำลาย อันนี้น้ำใหญ่มาจากอิสราเอลอันนี้มาจากบ้านเฮาพี่น้องนี่น้าวหน่อยส่งมาแต่บ้านหน่วยๆสิแพงกว่า มาบัดนี้ลงมือพี่น้องลงมือมาเด้อมาเด้อ มาเด้อผู้ลางคน <laughs> ใส่ว่ากินหอยกินว่าหอยอ่ะ หอยหอยก็มีหลายรุ่นหลายเบอร์เด้อพี่น้องฝรั่งเขาสิบ่มักบ่ชอบกินไข่ ฝรั่งสิบ่มักกินไข่คือบ้านเฮาเนาะ ช่วงที่ข่อยไปเก็บพี่น้องหอยไข่เห็นบ่ สิกินเป็นหน่วยสิฝรั่งเขาสิเฮ็ดจังไดติเดี๋ยวสิบอกวิธีว่าฝรั่งเขาสิกินหยังเขามีน้ำซอส มีน้ำซอสแล้วเขาบีบบักนาวสิ เขาสิบีบใส่จังซี่เลยพี่น้อง บีบบักนาว แล้วก็กินเลยเด้อสดจังซี่ได้เป็นหน่วย อืม อันนี้คือวิธีฝรั่งกินพี่น้อง แต่เขาบ่กินผักเลยอันนี้ข่อยกินเอง บัดนี้หน่วยสอง หน่วยสองกินแบบเฮาพี่น้อง กินแบบสูตรเฮาสูตรเฮามันมีอันที่ว่ายำเนาะ ยำน่ะมันมีอัน หอมหอมพร้อมหอมขั่วพร้อม หอมทอดกินกับบ้านเฮาเครื่องยำอ่ะ ครบเครื่อง อันนี้สูตรสูตรข่อยน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่ำอ่ำพี่น้องอ่ำอ่ำ ปักพริก แถมได้กับกระถิน พอติดแขว อืม มันเข้ากันพี่น้องเนาะ มันสิหวานเนาะหวานจ่วยเลย อุ้ยแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หอยอันนี้หอยฝรั่งอันหอยนางรมมันมีไปซื้อมาเนาะมันเป็นเบอร์เป็นเบอร์เนาะพี่น้อง อันนี้หอยเบอร์สาม เบอร์หนึ่งหอยใหญ่ กินหอยปลอดภัยพี่น้องเพราะว่าหยัง เพราะว่าหอยมีอย.ทุกตัวพี่น้อง หออย <laughs> อยทุกตัวหอยโข่งอะมีอยว่าเป็นหอยโข่ง นี่พี่น้อง อุ้ยแซ่บกับกระถินน่ะว่าพ่อได้ที่แขวอีดี เดี๋ยวข่อยหูกันนะ นะ อืม หวานจ้วยพี่น้องหวานจ้วย กับสะระแหน่พี่น้อง อืม สะระแหน่ฝรั่ง ใบบักใหญ่เลยนี่ สามหน่วยแล้วข่อยเอามากล่องหนึ่งกล่องหนึ่งมีสองกิโล ข่อย แกะแปดหน่วย คุณคุณสาก็มากินพี่น้องทหารทหารแล้วมากินแบบว่ามีไข่ล่ะ ฝรั่งบ่มักไข่บ่คือบ้านเฮาเนาะ มีบักน้ำห่วยจังหน่อยก่อน นี่ กับกระถิน กระถินขึ้นหิน หวานเนาะพี่น้องเนาะหวาน เข้ากันครับ สดสด ถ้าต้องแขะมั้งสิผู้ลางคนเทน้ำออกพี่น้องแต่ว่าข่อยมัก มักน้ำเข้ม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 จักหน่อย ข่อยบ่เทออก มักมีน้ำหอยมีน้ำแซ่บ นี่น้ำซอสอ้ำอ้ำ กินเบิดเสียดาย ของดีมีหน่อย อืมมันข่อยกินเบอร์เลยติดปักกระถินอืมยังอยู่สองหยอดพอดี แกะแปดหน่วยเพราะว่าอย่างพี่น้องเพราะว่าแกะหลายๆก็กินน่ะเดี๋ยวสิไปแกะใหม่มากินอีก เพราะว่า เวลาในคลิปน้องมันสิยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ ยาวเกินไปก็เกรงใจผู้เบิ่งเนาะพี่น้อง เบาแล้วก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจได้อพี่น้องบ่ลืมจักเทียดอกคำนี้ <laughs> เอ้า เบิ่งอ้ำ กระถิน แซ่บ มีหน่อยๆกะติดแขวดีเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องกระถินนี่ ผักอีท่า บ้านข่อยนี่ผักอีท่าบ้านพวกเจ้าอีหยังผักอีท่า สรุปแล้วกับขาดบักพริกบ่ได้คือเก่าพี่น้อง ถึงกินแบบซอสฝรั่งก็ตามแต่ก็ใส่บักพริกคือเก่า ข่อยก็ซอสบักพริกใส่ หอยสดสดหอยสดสด มากินหอยให้ดูวันนี้ <laughs> กินดิบอีกแล้วพี่น้อง <laughs> จะว่ากันเด้อ หวานจ่วย หน่วยสุดท้ายได้ผัวรอพี่น้อง เพิ่นพาว่า <laughs> ผู้ใดเอาสิ้นสุดท้ายเจ้าของกินผู้เดียวเนาะมันก็สิคือเก่าตัวเนาะว่าไปล่ะข่อยก็ได้ คนแรกหน่วยที่แปด ยอดกระถินข่อยเบิดแล้ว เอาหน่วยสุดท้าย เอาผู้ลองคนเอาปาก <laughs> อืม เบิดแล้วพี่น้อง งานนี้เบิดอีหลี กินหอย กินหอยเบิด <laughs> ถ้ากินกับของต้องไปกินต่ออีก <laughs> อิ่มแหละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องเด้อก็ให้หมู่เจ้าลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือเก่าละเดี๋ยวไปสิไปยาม <laughs> โอเค บ๊ายบาย จุ๊บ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 กินหอย กินหอยอ่าง <laughs> พอก็ได้ยินหมูลังก้นว่าอยากหอยก็เลยซื้อมากิน